เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2568 นี้ ใครยังไม่ขึ้นทะเบียน ใครยังไม่อัปเดตทะเบียนเกษตรกร รีบเลยค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2568/69 ไร่ละ 1,200 บาทต่อครัวเรือน ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ นายอรรถกร ศิริรัตนากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข ค่ะ มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ในปีการผลิต 2568/69 ค่ะ โดยจะมีการสนับสนุนจ่ายเงินจำนวนไร่ละ 1,200 บาทต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ คาดว่าจะครอบคลุมเกษตรกรนะคะ อยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือน ใช้งบประมาณราว 40,000 ล้านบาท โดยมติจากอนุกรรมการจะถูกส่งต่อเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมชุดใหญ่ของ นบข เพื่อให้ความเห็นชอบก่อนนำไปสู่การดำเนินการจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในปี 2568/69 มีแนวคิดนะคะ จะให้การสนับสนุนในอัตราไร่ละ 1,000 บาทต่อครัวเรือน แล้วก็ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ ครอบคลุมเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์ประมาณ 850,000 ครัวเรือนนะคะ วงเงินที่จะใช้อยู่ที่ราว 7,200 ล้านบาทค่ะ ในขณะนี้นะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ ทางด้านนายปราโมท เจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยว่า มีความกังวลอย่างยิ่งนะคะ กับความล่าช้าในการพิจารณาโครงการช่วยเหลือข้าวนาปัง ส่วนการช่วยเหลือข้าวนาปีแม้จะได้ข้อสรุป แต่ราคาชดเชยยังต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริง ไร่ละ 1,500 บาทนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระลดต้นทุนให้เกษตรกรชาวนาได้ค่ะ ในขณะนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว หรือมีการปรับปรุงผ่านแอปฟาร์มบุ๊กแล้วนะคะคุณผู้ชม ทางกระทรวงเกษตรแต่ละอำเภอค่ะ ก็เริ่มจะออกประชาคมตามหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านตรวจสอบข้อมูลของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ ที่จะต้องมีการตรวจสอบนั่นก็คือสมุดบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. ของท่านค่ะ จะต้องไม่โดนปิดไม่โดนอายัดนะคะ ในกรณีที่ทางรัฐบาลมีการอนุมัติกรอบวงเงินในงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,200 บาทเรียบร้อยแล้ว การรับเงินก็จะผ่านบัญชีธนาคารธกสของท่านค่ะ ถ้าหากว่าบัญชีโดนปิด บัญชีโดนอายัด ใช้งานไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดความล่าช้าในการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะสำหรับเกษตรกรชาวนาและก็ลูกค้าของทางธนาคารธกสทุกท่านนะคะคุณผู้ชม ในกรณีที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน ไม่ใช่ข้อมูลของท่านในการลงทะเบียนซิม และมีการใช้ร่วมกันกับแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของทางธนาคารธกส ในขณะนี้แอปของท่านจะไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ อย่าลืมไปอัปเดตข้อมูล และก็ไปเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องตรงตามข้อมูลของท่านด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าซิมการ์ดที่มีการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนไว้ ไม่ตรงกับข้อมูลของผู้ที่มีการเปิดบัญชีธนาคารกับทางธนาคารธกส ขณะนี้จะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันของทางธนาคารธกสได้แล้วค่ะ ในกรณีที่เป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกัน สามารถใช้ได้นะคะคุณผู้ชม แต่จะต้องมีการเซ็นเอกสารหนังสือยินยอม ให้ใช้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าในขณะนี้แอปพลิเคชันของท่านไม่สามารถใช้งานได้ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลที่สาขาธนาคารธกสใกล้บ้านท่านทุกสาขาค่ะ เพราะโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาแล้วก็มีการแจ้งเตือนลูกค้าไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครยังใช้ซิมการ์ดกับแอปพลิเคชันที่ชื่อลงทะเบียนในซิมการ์ดไม่ตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากที่เปิดไว้กับทางธนาคารธกส ก็รีบไปดำเนินการแก้ไขให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ